<coughs> มันเข้า6 เดือนนะพี่น้อง ระยะที่ปลูก 90x90 ครับ โดยวิธีการปลูกเขาใส่รถไถใหญ่ปั่นนะครับขึงเสียกปลูกครับ แล้วก็ใส่ผานมือครับในการทำรุ่น กบคู่มันครับ ถ้ามาเบิ่งหัวพี่น้อง เรื่องเบิ่งหัวเลยนะพี่น้องเอาใกล้ๆนี่แหละครับ หัวไก่หัวไก่ ย้ำมาจักหน่อยเนาะพี่น้อง เบิ่งว่า หัวมันจะเป็นยังไงครับ ใบกำลังเหลืองเลยพี่น้อง ใส่ปุ๋ย ทางดินระเบิดหัวไว้ครับ ผ้ามุดหัวเบิ่งในพี่น้อง หากหัวมันครับ เบิ่งหัวมันพี่น้องมันจะเข้า6 เดือนแล้วนะครับ กิ่งใบเหลืองแล้ว พิสูจน์กันเลยว่าขนาดของหัวมันที่ปลูกในรูปแบบนี้ประมาณเท่าใดครับ เป็นการทดลองนะพี่น้องว่าปีต่อไปเราจะได้ทำการ แบบเต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่าระยะที่ปลูกนี้90x90นะครับ 90x70แล้วก็ 70x70 ก็มีพี่น้องไว้ รอบหน้าผมสิพาไปเบิ่งระยะ 70x70 แล้วครับว่า ระยะหัวมันจะเป็นยังไงนะครับตอน6 เดือนนะครับ มาเบิ่งพี่น้อง หัวมันเป็นยังไง พอตั้งเขียบเลยครับ ฮะ อันนี้ก็ มาคุยเบิ่งแล้วพี่น้อง หัวมันไปจังไหนครับ หัวมันมีอยู่นะครับ ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง มัน6 เดือนครับ ระยะ90x90ครับพี่น้อง ฝั่งนี้มี2หัวครับ ก็จะหนาอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วครับ3 นิ้ว อันนี้เขาปลูกเสียบนะครับ พิสูจน์ครับว่าประมาณอีกเดือนหนึ่งนะครับ จะทำการเก็บกู้นะครับ มันออกรอบด้านมาครับ หัวมันน้อยครับ ทางผลมี2พอสังเกตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หัวมันว่าเขาไปยังไงซื้อ เป็นตะคุ่มกับเขาเห็ดบ่ครับ รถไถใหญ่บ่ได้ เขาทำรุ่นปลูกนะครับ ปั้นแล้วก็เสียบ ขึงเสียบเสียบเลยนะครับ ก็ถือว่า มัน 6 เดือนพี่น้อง หัวประมาณนี้ครับ โอ้ขาดแล้วพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละ อันนี้ประมาณหัวแล้วพี่น้องหนึ่ง อันนี้บ่นับ หัวที่หนึ่งพี่น้องหัวที่สองหัวที่สามหัวที่สี่ หัวที่ห้าครับ หัวที่ห้าอันนี้ก็ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนะห้าหก เจ็ด เจ็ดแล้วพี่น้อง แปดเอานี่แปดนี่ อันนี้เก้าเอา พอสังเกตก็ได้ประมาณว่ามันบ่เกิน10หัวพี่น้องพอดีพอดีครับเฮ็ดให้หัวมันเฮา ประมาณส่ำนี้ครับมัน6 เดือน ถือว่าโอเคอยู่เด้อพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ